เรายังได้เห็นชื่อกองกลางทีมชาติโครเอเชียอีกหนึ่งคนครับที่กลายเป็นประเด็นถูกพูดถึงในวงกว้างโดยเฉพาะในประเทศไทยครับบางคนเรียกเขาว่าปลาสลิดครับใช่ครับเรากำลังพูดถึงมาริโอปาซาลิชจริงๆครับที่ออกเสียงคล้ายๆกับปลาสลิดบ้านเรานั่นแหละครับวันนี้เนี่ยจึงพามารู้จักกันหน่อยครับว่าเด็กโครแอตคนนี้เป็นใครมาจากไหนเคยไปอยู่กับเชลซีด้วยนะครับแต่ว่าแจ้งเกิดไม่ได้ทว่าณปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็นตัวหลักคนสำคัญครับของอตาลันตาพาไปรู้จักกับมาริโอปาซาลิชที่ไม่ได้มาจากบางบ่อครับติดตามไปพร้อมกันที่นี่ครับ ฟุตบอลลิสต้าสนับสนุนโดยมาม่าครับอร่อยทุกครับไทซันไก่สามัญประจำบ้านติดบ้านไว้อร่อยทันใจทุกแมตช์
The final of the twenty-first Football World Cup. Oh, how about that? World Cup final goal!
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับกับช่วงของลาฟุตบอลโลกแบบนี้ครับ World Pop World Cup คอนเทนต์เสิร์ฟใหม่ทุกๆวันครับผ่านทาง Main Stand Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้พูดถึงทีมชาติโครเอเชียครับแน่นอนครับเดินทางมาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วแม้ว่าด่านสำคัญก็คือบราซิลก็ตามแต่แต่ผลงานจากรอบแรกนัดแรกที่ผ่านมาครับก็ต้องยอมรับครับว่าโครเอเชียนั้นสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้โดยเฉพาะในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับโดยประสบการณ์ความเก๋าความนิ่งความเสถียรมากกว่าครับก็เอาชนะจุดโทษเหนือญี่ปุ่นมาได้ครับแต่ในเกมเกมนั้นแหละครับนอกจากความยอดเยี่ยมของลูก้าโมดริชมาเตโอโควาเซชหรือมาเซโลโบโซวิชนะเรายังได้เห็นชื่อกองกลางทีมชาติโครเอเชียอีกหนึ่งคนครับที่กลายเป็นประเด็นถูกพูดถึงในวงกว้างโดยเฉพาะในประเทศไทยครับบางคนเรียกเขาว่าปลาสลิดครับใช่ครับเรากำลังพูดถึงมาริโอปาซาลิชจริงๆครับที่ออกเสียงคล้ายๆกับปลาสลิดบ้านเรานั่นแหละครับวันนี้เนี่ยจึงพามารู้จักกันหน่อยครับว่าเด็กโครแอตคนนี้เป็นใครมาจากไหนเคยไปอยู่กับเชลซีด้วยนะครับแต่ว่าแจ้งเกิดไม่ได้ทว่าณปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็นตัวหลักคนสำคัญครับของอตาลันตาพาไปรู้จักกับมาริโอปาซาลิชที่ไม่ได้มาจากบางบ่อครับติดตามไปพร้อมกันที่นี่ครับก่อนที่จะลุยครับอ่ะขอบคุณเหมือนเดิมครับสำหรับมาม่านะครับขอบคุณด้วยครับมาม่าครับอร่อยทุกครับและขอบคุณไก่ไทสันด้วยนะครับไก่สามัญประจำบ้านติดบ้านไว้อร่อยทันใจทุกแมตช์ครับผมเริ่มต้นเรื่องราวของมาริโอปาซาริชนะครับเขาเกิดที่ไมนซ์ครับเมืองในเยอรมนีนะฮะซึ่งถ้าเราพูดถึงไมนซ์อ่าแฟนๆลิเวอร์พูลอาจจะนึกถึงเยนคล็อปใช่ครับเมืองเดียวกันสโมสรเดียวกันครับณตรงนั้นแต่ว่าการเติบโตของเขาครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำงานที่นั่นที่เมืองไมนซ์นะครับแล้วเขาก็ลืมตาดูโลกที่นั่นแต่หลังจากนั้นครับช่วงระยะเวลาก่อนที่เข้าสู่วัยรุ่นนะฮะครอบครัวก็ย้ายถิ่นฐานกลับมาอยู่ที่โครเอเชียซึ่งการเริ่มต้นเล่นฟุตบอลก็ มาจากตรงนั้นแหละครับด้วยคุณพ่อครับที่เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับมีการเปิดเผยว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยเคยเข้าใกล้กับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของไฮดุกสปริสนั่นก็คืออิวิกาชูยักด้วยนะครับทั้งสองคนเคยเล่นด้วยกันและแน่นอนครับ ดี เอ็น เอ ตรงนี้เนี่ยมันถูกส่งต่อไปที่ลูกชายครับก็คือมาริโอปาซาลิชตัวเขาเนี่ยเริ่มต้นกับ academy ท้องถิ่นครับนั่นก็คือกาสเทลโกมิลิกาครับจากนั้นก็เข้าสู่ระบบเยาวชนครับของไฮดุกสปริตครับในปี สองพันสิบหก แล้วก็กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากครับเป็นแถวหน้าของทีมเยาวชนไฮดุกสปริตโดยเฉพาะในช่วงฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับมีการเปิดเผยว่าปาซาริชเนี่ยเคยยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูครับทั้งที่เล่นเป็นตำแหน่งกองกลางนะฮะแม้ว่าจะมีช่วงที่การพัฒนาของเขานั้นหยุดชะงักลงไปครับเพราะในช่วงซัมเมอร์ สิบสอง ครับเขาถูกวินิจฉัยว่าติดเชื้อแบคทีเรียในเลือดครับซึ่งไอเชื้อแบคทีเรียตัวนั้นเนี่ยเรียกว่า Staphylococcus อาการป่วยครั้งนั้นครับทำให้เขาต้องพักรักษาตัวไปถึง สาม เดือนครับและใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายอยู่อีกพักใหญ่เลยครับก่อนที่จะได้กลับลงสนามเนี่ยอีกครั้งในเดือนมกราคม สองพันสิบสาม นั่นหมายความว่าพักไปเนี่ยราวครึ่งปีเลยนะฮะมาริโอปาซาริชย้อนรำลึกให้ฟังครับว่าตอนนั้นเนี่ยมาเริ่มจากอาการคันก่อนครับตามร่างกายตามตัวเนี่ยเขาแค่เกาก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรก็คงไม่ได้ร้ายแรงมันเกาแบบเอ๊ะทำไมมันคันจังเลยแต่พอผ่านไปสักระยะนึงครับต่อให้เขายังคงเล่นฟุตบอลได้นะฮะมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆปาซาริชบอกรู้สึกแย่มากครับทำอะไรไม่ถูกเลยและมันก็ถึงช่วงของการเป็นไข้ฮะมีไข้สูงราวๆสองสัปดาห์เลยคราวนี้ต้องเข้าไปตรวจอย่างละเอียดละตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าหรือว่าจะเป็นโรคติดต่อจากการแพร่กระจายผ่านน้ำลายการไอหรือการจามหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตับอักเสบหรือเปล่าตรวจไปตรวจมากลับกลายเป็นว่าเจอเชื้อแบคทีเรียในเลือดนั่นแหละครับก็คือเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Staphylococcus นั่นแหละครับอย่างไรก็ตามครับต่อให้พักไปราวๆครึ่งปีนะครับปาซาริชก็กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในการลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของไฮดุกสปริตนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับปีถัดมาเนี่ยเขาถูกผลักดันเข้าสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็เริ่มเป็นตัวหลักของสโมสรครับในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ มีการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกด้วยการเซ็น สี่ ปีครับ แล้วปาซาริชก็สร้างผลงานเฉิดฉายเลยครับ จากการเติบโตมาจากชุดเยาวชนครับ ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ซีซั่นแรก เขาเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก เกมครับ ทุกรายการ ยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ถือว่าไม่เลวเลยครับ กับเด็กดาวรุ่งคนหนึ่ง ทั้งที่ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็มีเกมความทรงจำครับ นั่นก็คือไฮดุกสปลิตเจอกับดินาโมซาเกร็บครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลยครับ เกมนั้นเนี่ยไฮดุกสปลิตชนะไป สองศูนย์ ครับและ สอง ประตูที่ทำได้ก็มาจากมาริโอ ปาซาริชเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องสืบครับ ชื่อเสียงก็ค่อยๆ เติบโตขึ้น แมวมองเริ่มมาดูที่สนามมากขึ้น หลากหลายสโมสรเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น และเวทีในลีกของโครเอเชียก็น่าจะเล็กเกินไปแล้วครับสำหรับปาซาริช สุดท้ายทีมที่คว้าตัวเขาไปครองคือเชลซีครับ ในวันแรกที่เปิดตัวกับเชลซีครับซัมเมอร์ สองพันสิบสี่ ปาซาริชอายุ สิบเก้า ปีนะฮะ บทสัมภาษณ์แรกก็คือ เขาบอกว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางอาชีพของผม ผมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง และนักเตะที่ผมชื่นชอบ หนึ่งในนั้นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งคือตำนานของเชลซีนะครับ ดังนั้นผมจึงแฮปปี้มากๆครับที่ได้มาเป็นนักเตะของสโมสรแห่งนี้ จากบทสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยความหวัง ปรากฏว่า เมื่อโลกแห่งความจริงมาถึงครับไอ้ความฝันที่เขาเคยวาดไว้ครับไอ้ความฝันที่อยากจะทำได้ดีเหมือนกับฮีโร่ของเขาอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับเชลซีเต็มไปด้วยนักเตะดาวรุ่งเยอะแยะมากมายแล้วปาราซิชก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่โดนผ่องถ่ายออกไปด้วยสัญญายืมตัวอย่างสม่ำเสมอหลังจากที่เปิดตัวเรียบร้อยครับซีซั่นนั้นครับ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เขาก็ถูกส่งตัวไปเก็บประสบการณ์ที่เอลเช่ครับในลาลิก้าของสเปนเพราะตอนนั้นน่ะทีมชุดใหญ่ของเชลซีเนี่ยมันสอดแทรกยากมากครับเต็มไปด้วย big name ทั้งเชส ฟาเบรกาส รามิเรส ออสการ์ เนมันยา มาติช หรือในช่วงหลังๆครับเพราะจะกลับมาและสร้างความหวังให้กับตัวเองเชลซีก็เต็มไปด้วยนักเตะระดับเทพมากมายครับโดยเฉพาะแดนกลาง ลองเอาแค่ณปัจจุบันก็ได้ครับ เอ็งโกโล กองเต้ จอร์จินโย มาเตโอ โควาซิชเรียกได้ว่าโอกาสสอดแทรกสำหรับเด็กเยาวชนเนี่ยนะฮะยากมากๆครับตลอดระยะเวลา หก ฤดูกาลครับภายใต้สัญญากับเชลซีปาราซิชถูกปล่อยยืมตัวทุกปีครับเริ่มจากเอลเช่ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ครับจากนั้นก็ตามมาด้วยโมนาโกครับ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เอซีมิลานครับ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สปาร์ตักมอสโกครับ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และอตาลันตาครับที่ยืมตัวมา สอง ฤดูกาลติดต่อกัน สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า รวมถึง สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สองซีซั่นติดต่อกันมันบ่งบอกอะไรบางอย่างครับเพราะการย้ายมาอยู่กับอตาลันตานะครับทุกอย่างมันเริ่มลงตัวครับเขาได้รับโอกาสมากขึ้นได้รับความไว้วางใจมากขึ้น และมีส่วนสำคัญครับที่พาทีมดังจากแบกาโมเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ได้ซีซั่นแรกที่เข้ามานะครับ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ลงเล่นไป สามสิบสาม เกมอตาลันตาจบอันดับ สาม ของตารางกัลโช่เซเรียอาและเป็นรองแชมป์โคปาอิตาเลียครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อตาลันตานั้นยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเพิ่มอีกหนึ่งปีครับซึ่งปาซาลิชก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับซีซั่นถัดมาครับ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลงเล่นไปอีก สามสิบห้า เกมครับถ้าไม่เจ็บไม่แบนเนี่ยเขาแทบจะเป็นตัวเลือกอัตโนมัติของทีมได้เลยและผลงานของสโมสรก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ครับอตาลันตาจบอันดับ สาม ของตารางถึงตรงนั้นแหละครับมันจึงเกิดการใช้ออปชั่นซื้อขาดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ อตาลันตาซื้อมาริโอปาซาลิชมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการครับด้วยค่าตัว สิบสี่จุดห้า ล้านยูโรซึ่งณปัจจุบันเขายังเป็นตัวเลือกหลักของสโมสรเหมือนเดิมครับเป็นฟันเฟืองสำคัญครับที่ทำให้ทีมนั้นสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนผลงานในนามทีมชาติครับต้องบอกว่าน่ามหัศจรรย์มากนะสำหรับทีมชาติโครเอเชียประเทศนี้มีประชากรราวๆเพียงแค่ สามจุดแปด ล้านคนเท่านั้นครับแต่ทำผลงานโดดเด่นในเวทีระดับโลกเนี่ยได้ดีอย่างต่อเนื่อง สี่ ปีที่แล้วเป็นรองแชมป์โลกครับหรืออันดับใน FIFA Ranking ครับ สิบ ปีหลังสุดเนี่ยไม่เคยหล่นจากท็อป ยี่สิบ เลยฮะทั้งนั้นที่มีนักฟุตบอลที่ลงทะเบียนเป็นนักเตะอาชีพเนี่ยในประเทศนะครับราวๆแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น คนเองครับและในจำนวนดังกล่าวนะครับนักฟุตบอลถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพยากรส่งออกของโครเอเชียได้อย่างน่าสนใจครับจากการเปิดเผยของสถาบันวิจัยข้อมูลวงการฟุตบอลชื่อดังนะครับนั่นคือ ซี ไอ อี เอส Football Observatory นะครับระบุว่าโครเอเชียเป็นประเทศที่ส่งออกนักฟุตบอลไปเล่นต่างประเทศเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับ แปด ของโลกนะครับโดยในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับมีตัวเลขระบุอีกนะครับว่านักเตะกว่า สี่ร้อย คนครับไปเล่นอยู่ในลีกต่างแดนและหนึ่งในนั้นก็คือมาริโอ ปาซาลิชเนี่ยแหละครับเขาติดทีมชาติมาตั้งแต่สมัยเป็นชุดเยาวชนครับและตั้งแต่ชุด ยู สิบสี่ ในปี สองพัน องพันเก้า แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆครับจนถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยด้วยวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น ซึ่งในตอนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นะฮะเขายังเคยถูกนิโก้โควาชกุนซือของโครเอเชียในตอนนั้นเนี่ยใส่ชื่อเป็นตัวเลือกอยู่ในขนาดทีม สามสิบ คนสุดท้ายด้วยนะครับก่อนที่จะโดนตัดชื่อออกในช่วงประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย อย่างไรก็ตามครับหลังจากจบฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นั่นแหละครับโอกาสของปาซาลิชก็เติบโตขึ้น แม้ว่าอาจจะมีช่วงหลุดหลุดหายหายไปบ้างครับเพราะอย่าลืมว่าในช่วงนั้นหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่เขาต้องระเหเร่ร่อนเปลี่ยนแปลงทุกๆปีหรือการบาดเจ็บเล็กน้อยครับแต่อย่างไรก็ตามครับขนาดทีมของโครเอเชียต้องมีชื่อของปาซาลิชอยู่ในนั้นแน่นอนจบจนถึงปัจจุบันครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่สดใสที่สุดก็ได้ครับกับการลงเล่นให้กับอาตาลันตาเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมีผลงานที่จับต้องได้ครับผลงานของทีมก็ไปได้สวยและด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับผ่านทัวร์นาเมนต์หลักๆมาแล้ว สอง รายการยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้วก็ฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับติดทีมชาติไปแล้ว สี่สิบหก นัดยิง เจ็ด ประตูนะฮะซึ่งหมายความว่าเขาพร้อมที่จะเป็นตัวหลักในอนาคตแล้วครับณเวลานี้โอเคครับตรงกลางของโครเอเชียนะครับลูก้าโมดริชมาเตโอโควาชิชหรือมาเซโลโบรโซวิชยังคงเป็น สาม ตัวเลือกแรกครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปาซาลิชอาจจะเป็นชื่อแรกๆครับที่โค้ชทีมชาติโครเอเชียควรนึกถึงจุดเด่นของเขาชัดเจนมากๆครับเล่นได้ครอบคลุมทั้งเกมรับเกมรุกสารพัดประโยชน์ครับนอกจากจะเป็นตัวกลางที่ทรงประสิทธิภาพแล้วยังสามารถเชื่อมจากกลางขึ้นมาหน้าได้ด้วยหรือพลังงานแบบ box to box ก็ทำได้ดีไม่แพ้ใครตลอดจนการปั้นเกมเวลาอยู่หลังแนวรุกครับและยังมีทีเด็ดในการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษอีกนะฮะในวันที่การเดินทางของโครเอเชียกำลังเดินหน้าไปเรื่อยและการเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ ถ้าเราดูในวัยของลูก้าโมดริชบางทีครับในทัวร์นาเมนต์ถัดไปครับมาริโอปาซาลิชอาจจะถูกพูดถึงมากกว่านี้ในฐานะของการเป็นตัวหลักในทีมชาติโครเอเชียไม่ใช่เป็นแค่เฮ้ยชื่อปลาสลิดหรือเปล่าแต่มันจะเป็นชื่อของนักฟุตบอลโครเอเชียคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากแฟนบอลได้เลยครับเอามาฝากเป็นเรื่องเบาๆครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับมาริโอปาซาลิชนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับคิดเห็นไงบ้างกับคอนเทนต์นี้หรือว่าเห็นแล้วชอบไม่ชอบอย่างไรกันบ้างนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับช่วงท้ายเหมือนเดิมครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาม่าด้วยครับมาม่าครับอร่อยทุกครับและขอบคุณไก่ไทสันนะครับไก่สามัญประจำบ้านติดบ้านไว้อร่อยทันใจทุกแมตช์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข เจ็ดแสน ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ